สวัสดีครับขวัญใจ10ล้อกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดแตรรุ่นใหม่ของ SYK กันนะครับ เดี๋ยวนะฮะจะสวยงามขนาดไหน โอ้ตัวนี้เป็นตัวสีเหลืองครับ สวยนะใส่ไฟได้เลยนะครับ เขาเคลมความแข็งแรงมานะครับ มาดูอีกกล่องครับสีอะไร โอ้ตัวนี้สีม่วง สวยมาก ใส่ไฟได้เลยนะครับใส่ไฟได้ยิ่งสวยใหญ่ เอามาเคาะดู ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับโอ้แข็งแรงมาก ตัวนี้เป็นตัวสีแดงนะครับสวยมาก ใสสวย งานไม่ซ้ำใครเลยนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ เป็นแตรที่ดีมากเลยนะครับ รับรองรับประกันว่าไม่มีสนิมขึ้นเป็นแน่แท้ครับ ขวัญใจ10ล้อครับ 0827835259 0827835259 ครับ ขอบคุณมากครับ